กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้นะครับผม โพสต์เมื่อกี่ 34 นาทีที่แล้วนะครับ ท่าน สจ.เล่นะครับผม เพิ่นโพสต์นะครับ ผู้ชายเทาๆ นะครับ หรือผู้ชายสีเทานี่แหละ ลุงหลอดจำชื่อเฟซเพิ่นบ่ได้นะครับ ทางสนามขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับ สัก 1 ถึง 2 วัน รอสภาพอากาศอีกทีนะครับผม กราบขออภัยพ่อค้าช่างบั้งไฟและพี่น้องแฟนพันธุ์แท้เป็นอย่างสูงนะครับ กราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผม เนื่องจากว่านะครับ สภาพอากาศบ่เป็นใจนะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกหนักนะครับผม พายุเข้านะครับ วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 นะครับ จากกรมอุตุนะครับ กันยายนนะครับ วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 กันยายนนะครับ เฮ็ดให้บั้งไฟจุดยากลำบากนะครับ บางเทื่อโอกาสหายก็สูงนะครับ ที่ลี้ได้ก็เสือกหายนะครับ <laughs> เพราะว่าอากาศบ่เป็นใจนะครับผม ผู้ประกอบการเพิ่นกะเล็งเห็นนะครับผม จุดบกพร่องเพิ่นกะเลื่อนไปก่อนนะครับผม สู้กันกินกับลูกพาดนะครับ มันยังแจ๋วนะครับ กินกับลูกพาดซะนะครับ อย่ากินเถาะสภาพอากาศนะครับ มันบ่แน่บ่นอนนะครับผม มันกินบ่แซ่บนะครับผม <laughs> ให้พี่ให้น้องนะครับ มื้ออื่นหยุดนะครับ บ่ต้องออกเดินทางนะครับ มื้ออื่นคือวันที่ มื้ออื่นวันที่ 5 นะครับ ที่ 5 ที่ 6 นะครับ รอไปก่อนนะครับผม เพิ่นสิหยุด 1 ถึง 2 มื้อ ก็ประมาณวันที่ 5 วันที่ 6 นะครับ กันยายน 2567 นะครับ หยุดไว้ก่อนนะครับผม รอสภาพอากาศดีๆ นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลุงหลอดมีข้อมูลข่าวสารนะครับ เดี๋ยวสิมาแจ้งพี่แจ้งน้องคือเก่านะครับผม ให้พักผ่อนกันก่อนนะครับ 2-3 มื้อนี้นะครับ นอนเว็นนะครับ พักผ่อนอยู่บ้านนะครับ เพราะว่าเนื่องจากพายุเข้านะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือมีการเปลี่ยนแปลงจั่งใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ